Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and
วันนี้ก็คือตื่นสายกันมากนะคะ เพราะว่าไม่มีไปเรียนวาดรูปไม่มีอะไรเลย ก็เลยอ๋อขอนอนหน่อยเถอะ <laughs> ได้นอนแบบยาวๆสักวันนะคะ นี่เก้าโมงครึ่งแล้วค่ะ เพิ่งจะแบบตื่นๆกันมา แล้วก็นี่น้องซัมเมอร์นะคะ ซัมเมอร์กับน้องสตาร์ตาก็ไม่หายนะคะ ก็หยอดตาวนไป แต่ปัญหาคือจินนี่ค่ะ เห็นตำตาเลยว่าจินนี่มาเลียตาลูก ก็เลยให้จินนี่ไปอยู่ข้างนอกนะคะ ไม่ให้เข้ามาแล้ว เพราะว่าเผลอเข้ามาทีไรคือแบบ อ้าว เลียตาลูก คือเขาน้องจินนี่เขาไม่ได้ผิดนะคะ คือเขาก็ทำไปตามสัญชาตญาณว่าแบบ เฮ้ย ตาลูกเหมือนจะแบบไม่ดี ตาเป็นอะไรหรือเปล่า เขาก็เลียแบบเหมือนจะรักษาช่วยดูแลอะไรเงี้ย แต่ในทางการแพทย์แล้วมันทำให้ตาแย่ลงค่ะ ก็เลยต้องให้แบบ เออ จินนี่อยู่ข้างนอกก่อนเนาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ และคือปัญหาคือน้องสตาร์เหมือนตาแย่ลงนะคะ เพราะว่าคือเห็นเลยเลยว่าตอนแรกน้องสตาร์เขาก็ใช้มือปัดๆก็เลยมาใส่ปลอกคอใช่ไหมทีนี้ <laughs> น้องสตาร์ไม่ปัดแล้วนะ ทีนี้คุณแม่จินนี่เลียตาใหญ่เลยค่ะ <laughs> ก็เลยอ้าว ที่แท้เป็นอย่างนี้นี่เอง แต่ก่อนไม่เห็นไงคะ เพิ่งจะมาเห็นเลยแบบอ้าวแย่ละแย่ละ ก็เข้าใจแม่จินนี่อ่ะ ก็ไม่ได้ว่าเขานะ แต่ว่าก็ทำไม่ได้ก็เลยอ้าว แยกกันอยู่สักพักหนึ่ง วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะพาสตาร์ไปหาหมอนะคะ คือแบบก่อนหน้าสภาพตาของสตาร์เขาจะแบบดีกว่าน้องซัมเมอร์มาตลอดอะค่ะ เนี่ยแล้วมาเมื่อวานเนี่ยที่แบบเอ๊ะ ทำไมมีน้ำออกมาจากตาเยอะ แปลว่าตามันอาจจะเขาเรียกว่า เออมันเยื่อบุอะไรมันแตกหรือเปล่า
Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty with the wind blowing in your hair. We can look back someday.
เนี่ยคุณแม่จินนี่นะคะ ก็ให้มาอยู่ข้างนอกเรียบร้อยอ่ะ วันนี้เราก็จะ เอ่อ ชิลๆอยู่บ้านกันไปนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นก็ไปกินข้าวแล้วก็ซื้อเค้กมา วันนี้วันเกิดป๊าป่าค่ะ ตอนแรกก็ว่า เอ๊ะ หรือเราจะแบบไปเที่ยวกันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ดูแล้วป๊าป่าเขาไม่ค่อยชอบที่คนเยอะหรืออะไรค่ะ ก็เลยเปลี่ยนใหม่ละกัน อ่ะ ป๊าป่าบอกไม่อยากทำอะไรเท่าไหร่อะไรยังไงก็อ่ะกินข้าวอย่างเดียวก็ได้ กินข้าวแล้วก็เป่าเค้กนะคะ เท่านี้ค่ะ แล้วเราก็มาทำงานกันนะ อุ๊ย แอบมีฮัตชิลเหรอลูก มีน้ำมูกนิดนึงเนาะ เดี๋ยวมาทำงานแล้วเดี๋ยวมาจะพาน้องสตาร์ไปหาหมอดีกว่า แล้วค่อยกลับมาแล้วก็ไปกินข้าวกับทุกคนประมาณนี้นะคะ ตารางวันนี้ เอาเดี๋ยวมาม่าจะพาแมวไปหาหมอก่อนนะลูกนี่นี่คุณทำอะไรเนี่ย อ๋อทำอุ้ยเก่งจังเลยอ่ะ อ๋อ
うわ、全然スープない。え、それ。
อ๋อนี่เขาก็อ่านวิธีการทำเองนะ
もっと沸騰してからね。
เพราะว่ามีเมื่อกี้ก็มัวแต่ทำงานอยู่นะ <laughs> พอลงมาก็ทำกินกันเองไปหมดแล้วทุกคน ก็ใส่หมูใส่อะไรเมื่อวานหนูซื้ออะไรมาหรอ ซื้อเห็ดมาหนูใส่หมูใส่เห็ดนะคะ
え、
หมูสับ
圧縮、そこで圧縮。
อ่า เดี๋ยวเร็วช่วยทำอ่ะ ต้องทำให้หมูเป็นก้อน อ่า ทานทานใส่ทานอยู่ ถ้าใส่รสดีในหมูนิดนึง หมูก็จะมีรสชาติหน่อยๆ แต่ว่านี่ครูบอกว่าไม่ต้องเพราะว่าน้ำซุปเขามันรสชาติเค็มอยู่แล้ว
これ入れるよ。
พอพอแล้วไหมลูกพอแล้วไหม ก้อนแล้วก้อนแล้ว อ่า โอ้ย
マジ。
อ๋อ ใครอะลูก จินนี่เหรอ อืม จินนี่ หนูอยู่กับพี่เลโอไปนะ เสร็จแล้วไหมลูก โอเค อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมาม่าเกาหลี
まずいよ、絶対。
แบบเผ็ด
多分美味しくない。
もちろん肉。
えまずそう。
ดูเผ็ดอยู่
肉前出て出ない。
อ่ะ ก่อนกินก็ต้องเคลียร์โต๊ะก่อนนะคะ ให้มันดูเรียบร้อย แล้วค่อยไปนั่งกิน แล้วกินเสร็จก็มาล้างให้เรียบร้อย ก็จบงาน <laughs> ทิ้งเลยทิ้งเลยขยะลูกขยะ
ゴミしか入ってないなんか。
อืม วันนี้คืออากาศมันค่อนข้างจะร้อนนะ ยี่สิบ องศา โอเค เรียบร้อยมากินได้ อ่า แล้วก็มาม่าไปก่อนนะ หนูเก็บให้เรียบร้อยนะ ป่ะ สตาร์ลูกไปหาหมอกันลูกป่ะ
うん、ぐらついてるの汚い。もういい。
อื
もう変なぐらついてるよ。
ม ป่ะ เดี๋ยวมาม่าไปก่อนนะ หนูเพื่อนมาใช่ไหมลูก ส่วนหนูซัมเมอร์วันนี้หนูไม่ต้องไป เพราะหนูไม่มีอะไร หนูตาแบบเหมือนแห้งแล้วอะ ก็โอเค แต่ตาคงจะกลับมาไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ แต่ก็ให้อยู่รอดปลอดภัยก็โอเคแล้ว
うん。
เลยเหรอเพื่อนหนูมาใช่ไหม บ่ายโมงเนาะ โอเค โอเค มาไปแล้วนะ เดี๋ยวกลับมา นี่นะหนูไม่ไปกับมาม่าหรอ มาม่าไปที่เดิมพาพาแมวไปหาหมอที่เดิมไปเปล่า
トルコ。
ฮะมาม่าไปแล้วนะ
ダメです。
ไปนะหนูดูหมาไปนะลูก
ママ、パパ呼んで。
ไลล่าวันนี้หนูไม่ได้ไปลูกวันนี้หนูอยู่บ้านนะเพราะหนูมาไปอีกทีนึงอีกนานเลย มาม่าพาน้องสตาร์ไปก่อนนะ ไม่คอหนูออกมาได้ขนาดนั้น
Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now.
วันนี้เลโอมีเพื่อนมาเล่นที่บ้านสองคนนะคะ
Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in.
มาแวะซื้อเค้กวันเกิดให้ป้าป่าก่อนนะคะ
Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Hey, darling, I love it when it's me and you.
สรุปก็เป็นไปตามที่คิดนะคะว่าน้ำในตาเอ่อที่มันอยู่ในในในลูกตา มันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ มันรั่วออกมาจนหมดนะทำให้ตาไม่กลมแล้วคือพูดง่ายๆคือ เป็นสภาพเดียวกันกับน้องซัมเมอร์เลยค่ะคือพูดง่ายตาจะมองไม่เห็นนะ ทั้งสองคนนะคะเพียงแต่ว่าเราต่อไปที่เรารักษาคือรักษาให้ตาอยู่ในสภาพที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องควักออกมาพูดง่ายๆค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเกิดจากที่คุณแม่จินนี่เขามาเลียแล้วเราไม่ทันสังเกตก็เป็นความผิดของบีเองที่ ด้านไม่รู้ว่าแบบแม่เขาเลียตาลูกนะคะคือเพิ่งมาเห็นล่าสุดตอนแบบเอ้าเอ๊ะทำไมอยู่ดีไปเลียตาลูกแบบเลียแบบจริงจังมาก ตอนนั้นถึงเพิ่งรู้แล้วก็แบบอ้าวงั้นเราใส่ที่กั้นไปก็ไร้บอยเลยเพราะว่าเนี่ยอย่างเมื่อวานนะเผลอเข้ามาได้เหมือนเลยนะเปิดประตูเลยไม่รู้แล้วเข้ามาได้มาแบบ จนจนที่ปิดตาไว้อะหายหลุดเลยอะหลุดเลย เลียแรงมาก แต่ก็นี่คือ ตาเขาโอเคขึ้นมาในสภาพที่โอเคแล้วก็เลยไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องไปเอามาปิดตาอีกก็ได้ ก็หยอดตาวนไปให้มันอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดแม้จะมองไม่เห็นแล้วไม่เป็นไรก็อยู่บ้านเราต่อไปค่ะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราออกไปกินสเต็กกันต่อเลยนะคะส่วนเลโอไม่อยู่นะคะไปข้างนอกกับเพื่อน
We can look back someday Baby, don't you understand that we
มาลงมาลูก แล้วดูอ่ะวันนี้แบบไม่ร้อนไม่ไม่ใช่ไม่หนาวเลยจริงๆนะนี่นะใส่แขนสั้น
涼しい。
เนาะแบบอากาศดีมาก กี่องศาลูกสิบห้าองศาแต่มันแบบมันดูร้อนมากเลยอ่ะ
もっと冷たい方がいい。
อืมร้อนมาก
もうれいてんいちどがいい。
ก็เราจะมากินข้าววันเกิดป้าป่ากันที่ร้านอิคินาริสเตกินะคะซึ่งเป็นร้านที่ป้าป่าชอบนะคะแล้วก็ริคุก็แบบว่าอยากมากินที่นี่ด้วย
みんなはサラダ、サラダが好き。
นะคะอ๋อลีน่าก็ชอบสลัดร้านนี้เหรอคะ ค่ะก็บอกป้าป่าสั่งที่แพงที่สุดไปเลยนะป้าบอกว่าปกติก็อยากจะสั่งนะแต่เกรงใจตลอดบอกไม่ต้องมาเกรงใจอะไรสั่งไป สี่โมงครึ่งนะไม่มีคนเลย อันนี้ของนี่นะนี่นะเซตเด็กนะลูกนี่นะเซตเด็กนี่ของป้าป่าเอาวันนี้นะคะสี่ร้อยกรัมค่ะ ส่วนของบีแบบธรรมดานะคะ Y combo เป็นสเต็กกับกับแฮมบาคุ ก็คือเลโอไม่อยู่นะคะเลโอไปอีออนกับเพื่อนอยู่นะคะแต่เลโอบอกว่าซื้อแบบกลับไปฝากด้วยร้านนี้ให้โค้กมาแบบรู้สึกกระป๋องเล็กอะ
触らない。
เนื่องจากนี้นะเขาชอบสลัดร้านนี้นะคะก็ให้ไปเลยสองจานこの何ドレッシングが好きだชอบน้ำสลัดร้านนี้ ว่าจะซื้อกลับบ้านหลายรอบแล้วลืมทุกที่เลย
You know we're gonna have a really good time driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand.
อันนี้สั่งไปให้เลโอนะคะ เนี่ยซื้อน้ำสลัดมาด้วยนะที่ลีน่าชอบ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งนะคะ แต่แบบ มืดมากมืดไปไหน
Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it Honey, come on now and take my hand. Yeah, we only get one life. I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand.
นี่มามาซื้อมาให้ที่หนูกินประจำอ่ะใช่ไหมอ่ะ
え、これどうして？
ข้าวกินเลยลูกอ่ะ
Sick and tired of the nine to five in the city life. Hey, darling.
แล้วเราก็เดี๋ยวจะมาเป่าเค้กปะป่านะคะ โดลาอย่าลูกโดลา นี่ค่ะเขียนว่า Happy Birthday ป้าป่าอืมอ่าちっちゃいのはこれしかなかった
ママ、これ何？ママ、これ何？
อันนั้นบลูเบอรี่ลูกบลูเบอรี่ก้อนเล็กนิดนึงเพราะตอนไปที่ร้านมันเหลืออยู่แค่นี้แล้ว
ブルーベリー。うん。
วันเกิดป้าป่าอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะก็เลยมีเทียนหนึ่งเล่มโอเค Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday dear Papa はいパパいいよ。ビー
Hey, darling, you know we're gonna have a really good time. Driving in the middle of the night when the stars are bright.
นี่แล้วก็ซื้อพายมาให้ริคุนะคะที่ริคุอยากกินวันก่อน
あ、そう、これ美味しいの。
อร่อยอร่อยเห็นไหม
ま、中に何入ってんの？
ลิงโกะลูกลิงโกะแอปเปิ้ล
リンゴ。ゴリラ。うーん、ちょっと冷たい。リンゴ。
อืม อืม
うん、ちょっと冷たい。
งานเข้ากระทันหันนะคะไลล่าเหมือนแบบท้องป่องๆเหมือนแบบมีแก๊สในท้องหรือเปล่าเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลที่เขาเปิดถึงเก้าถึงสามทุ่มอะตอนนี้พอมีเวลาเนี่ยมันดูท้องมีแก๊สมากเลยไปไปดีกว่าไม่ไหวแล้วรอไม่ได้หรอกเนาะไปเนี่ยท้องปกติผิดปกติแน่ๆไปหาหมอก่อนเลยไปที่ใหม่นะที่เขาเปิดสามทุ่มเขาปิดสามทุ่มอ่ะขึ้นรถลงเลยล่ะปะปะปัดเตรียมเล็มตัวไปละปะ
この信号を
อืมอืม
まだクリーニ
นี่ค่ะเรามาที่คลินิกที่เขาเปิดสามทุ่มนะคะเปิดถึงสามทุ่มก็เลยต้องมาที่ไหนก็ไม่รู้เพิ่งเคยมามีที่เดียวที่เปิดอยู่
ク小さ。大きいよ。
อ้าวเปิดยังไงอ่ะ ก็ตรวจอุลตราซาวด์เอ็กซเรย์แล้วก็ตอนนี้กำลังตรวจเลือดค่ะ ประมาณว่าแบบว่า อืม มันมีอาหารในกระเพาะแบบเหมือนกับไม่ย่อยอะไรเงี้ย เพราะว่าระบบย่อยเขาอาจจะจะไม่ดีแล้วมันแบบไม่ไปที่ลำไส้เล็กเท่าไหร่อะไรประมาณนี้มั้งคะทำให้แบบเกิดแก๊สในกระเพาะแล้วเนี่ยท้องโตเป็นลูกโป่งเลยค่ะ อืม คือเราเราก็ให้อาหารตามที่หมอเขาให้มาว่าต้องให้อาหารตัวนี้กี่กรัมกี่กรัมนะคะ แต่มันก็อาจจะแบบ อ่า เขาอาจจะแบบ อ่า ในร่างกายมันมันย่อยไม่ดีอะ มันก็เลยอาจจะค้างอยู่นะคะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวก็ดูว่าหมอเขาจะให้ทำยังไงอะ อืม ก็ยังคงรอผลอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังพรุ่งนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จ้าเน่
You understand that we only get one life. I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Hey, darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes.